สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลพังงาชั้นป หนึ่ง ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับวิชาศิลปะนะคะของคุณครูฝ้ายค่ะ อ่าวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องลักษณะของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา นักเรียนลองหันตอนนี้ตอนนี้นักเรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ บางคนไม่อยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไร ลองมองสิ่งข้างๆรอบตัวนักเรียนดูสิคะว่ามีอะไรบ้างในตอนนี้ ตอนนี้รอบตัวคุณครูนะคะ ก็จะมีโทรศัพท์มือถือ แก้วน้ำนะคะ นาฬิกา พัดลม แอปเปิ้ล ต้นไม้นะคะ ตอนนี้นะคะ รอบตัวครูเนี่ยก็มีหลายอย่างมากเลย นักเรียนลองมองรอบตัวนักเรียนดูสิคะ สังเกตเห็นอะไรบ้าง เห็นหลายๆอย่างเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันว่า แต่ละอย่างที่นักเรียนเห็นเนี่ย เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ไง มันมาจากไหนนะคะ สิ่งรอบตัวเราเนี่ยจะมีด้วยกันสองประเภทนะคะ อย่าง อย่างแรกนะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ย ก็ยกตัวอย่างเช่น ต้นไม้ ผลไม้ สัตว์ต่างๆนะคะ พวกกระต่าย พวกช้าง พวกม้านะคะ แสงแดด พระอาทิตย์ ก้อนเมฆ ท้องฟ้า ทะเล แม่น้ำ ซึ่งมีเยอะมากเลยนะคะ ในธรรมชาตินะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ง่ายๆเลยก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเอง ไม่มีใครไปทำให้มันเกิด แต่มันเกิดขึ้นมาเองนั่นเองนะคะ ประเภทที่สองคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่า สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็มีเยอะเหมือนกัน นักเรียนลองมองรอบตัวนักเรียนง่ายๆเลย โทรศัพท์มือถือ นักเรียนคิดว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย มีคนสร้างขึ้นมาหรืออยู่ๆมันก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคะ คิดดีๆนะคะ อ่า โทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ มนุษย์หรือคนเนี่ยสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ ของเยอะมากมายเลยในบ้านเรา อย่างเช่นพัดลม แอร์ ทีวี นะคะ คอมพิวเตอร์ นั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหมดเลยนะคะ มีเยอะมากเช่นกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูเป็นรูปภาพลองดูนะคะ อ่ะ นักเรียนลองมองที่รูปภาพรูปนี้นะคะ ใครมองไม่ชัดนะคะ เอาหนังสือวิชาศิลปะขึ้นมาได้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่สองนะคะ นักเรียนอยู่ในหน้าที่สองของหนังสือนะคะ นักเรียนลองมองภาพนะคะ นักเรียนดูแต่ละอย่างซิว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นจากธรรมชาติทำให้เกิดขึ้นหรือว่ามนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมา มาดูชิ้นแรกนาฬิกา นาฬิกาค่ะ ลองตอบดูหน่อยสิคะว่ามนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดจากธรรมชาติคะ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ นักเรียนนาฬิกามนุษย์สร้างขึ้นค่ะ อ่ะ อย่างที่สองนะคะ แปรงสีฟัน แปรงสีฟันมนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดจากธรรมชาติคะ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ มาดูอย่างที่สามด้านล่าง สับปะรด อ่า สับปะรด ครูเชื่อว่าหลายๆคนเคยกิน แต่บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ เป็นผลไม้ใช่ไหมคะ สับปะรดมีสีเหลือง สับปะรดมนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดจากธรรมชาติคะ เกิดจากธรรมชาตินะคะ สับปะรดเนี่ยเป็นสิ่งจากธรรมชาตินะคะ อ่ะมาดูอย่างถัดมาค่ะ กระเป๋านักเรียนตรงกลางเลย กระเป๋านักเรียนสีดำๆ ที่นักเรียนใช้อยู่ทุกวัน มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะ แตงโม เกิดจากธรรมชาตินะคะ ถัดมาค่ะ เสื้อ มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เสื้อผ้าที่นักเรียนใส่นะคะ มนุษย์เป็นคนทำขึ้นมาทั้งหมดเลยนะ อ่ะมาดูอย่างสุดท้าย อย่างสุดท้ายเป็นแมว เมื่อกี้คุณครูเพิ่งบอกไปว่าพวกสัตว์เนี่ยอยู่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นหรือเกิดจากธรรมชาติ เกิดจากธรรมชาตินะคะ ใครตอบได้เก่งมากๆเลยค่ะ ใครตอบถูกหมดเก่งที่สุดเลยนะคะ วันนี้นักเรียนก็รู้หลายๆอย่างแล้วว่าอะไรที่มนุษย์สร้างขึ้นบ้าง อะไรที่เกิดจากธรรมชาติบ้างใช่ไหมคะ คุณครูเลยอยากจะให้นักเรียนทำกิจกรรมหนึ่งอย่างนะคะ
ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมจะให้นักเรียนทำนะคะโดยที่ว่าให้นักเรียนนะคะลองสังเกตบ้านตัวเองสังเกตรอบๆตัวนักเรียนนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็สิ่งที่เกิดจากธรรมชาตินะคะจากนั้นให้นักเรียนวาดลงไปในสมุดวาดรูปเลยค่ะพร้อมกับระบายสีให้เรียบร้อยอย่างละสามชนิดนะคะอ่าอย่างเช่นดูตัวอย่างของคุณครูนะคะ คุณครูมีรูปกรอบรูปนะคะกรอบรูปเนี้ยให้นักเรียนเขียนวาดลงไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขียนว่ากรอบรูปแล้วก็เขียนว่ามนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะกรอบรูปเนี่ยมนุษย์สร้างขึ้นถัดมาด้านข้างนักเรียนจะเห็นเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะต้นไม้เนี่ยเกิดจากอะไรคะ เกิดจากธรรมชาติใช่ไหมคะอย่าลืมเขียนลงไปด้วยนะคะค่ะแล้วนักเรียนจะเห็นโต๊ะด้านตรงกลางใช่ไหมคะโต๊ะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะแล้วบนโต๊ะมีอะไรคะ บนโต๊ะมีแอปเปิลอยู่ใช่ไหมคะแอปเปิลเป็น สิ่งที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ นักเรียนลองมองดูรอบตัวนักเรียนเลยไม่ต้องเอาตามคุณครูก็ได้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูแล้วก็วิเคราะห์ออกมาว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านนักเรียนชิ้นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเปล่า หรือสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติขึ้นมานะคะ ลองดูนะคะ ลองทำด้วยตัวเองดูค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่นักเรียนเรียนไปเมื่อสักครู่เข้าใจกันบ้างไหมคะ ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ ย้อนกลับไปดูใหม่อีกหนึ่งรอบ ส่วนใครที่เข้าใจแล้วนะคะ เริ่มทำงานได้เลยค่ะ คุณครูคิดถึงนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ ไว้โรงเรียนเปิดนะคะ เราจะมาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ